อายุ16ก็เป็นสาวแล้วสินะ
ก็โตแต่ตัวนะฮะแต่จิตใจเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยฮะพึ่งหวาน นั่งลงสิ นั่ง นั่งดีๆเขตทรายไม่อยากให้น้องเป็นดาราแบบเขตทรายหรอกฮะ เพราะทรายรู้ว่ามันลำบากขนาดไหน นอนก็ไม่ได้นอน กินก็ไม่ได้กิน ลำบากลำบากฮะ ถ้าทรายไม่มีแม่ทั้ง3คนทรายก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน
โอ้กตัญญูจริงๆ
จำไว้นะพึ่งหวาน ว่าแม่ทั้ง3คนเนี่ย มีบุญคุณกับพี่เขตทรายมากๆ พึ่งหวานน่ะจะต้องทำดีกับแม่ เข้าใจไหม เพราะถ้าพึ่งหวานทำไม่ได้นะ พี่เขตทรายจะส่งพึ่งหวานกลับไปรับจ้างทำนาที่บ้านนอก
สอนน้องดีนะ
จังเลยนะ
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานเธอสวยและดีพร้อม กว่าใคร คนไหน ที่เจอ
จะไปไหนกันแต่เช้าล่ะลูกฮะ
จะพาพึ่งหวานไปซื้อชุดนักเรียนฮะ
จะไปกัน2 ต่อ 2เหรอจ๊ะ
ป้าสร้อยกับลุงล้อมจะไปด้วยฮะป้าสร้อยลุงล้อม แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เดี๋ยวไปกันเลยไหมฮะ ขึ้นรถเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวจะรถติดเปล่าๆนะฮะ
ฉันจะไม่เจ้าชู้ ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้ กับใจ ที่ฉันให้เธอ รักเราจะมั่นคง ไม่มีวันไหนแม้นานสักเท่าไร จะคอยตามใจ ให้รักเราเต็มเหมือนเดิม